DIY จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่ Mr. DIY สาขาที่ 635 สาขาตลาดธนบุรี กรุงเทพมหานคร มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน 2566 นี้ เท่านั้นแจกจริง ไม่ต้องลุ้นเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำ 2,000 มิลลิลิตรจาก Mr. DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 ถึงวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน 2566 นี้ เท่านั้น ร้าน Mr. DIY มีสินค้ามากมายกว่า 18,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปได้ทุกวันครบ